สะพัดสอง BLACKPINK เดินหน้าตั้งบริษัทเองขอแยกทางกับ วาย จี สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าเจนนี่และจีซู BLACKPINK ต่างก่อตั้งเอเจนซี่ของตนเอง ตามรายงานพิเศษจากนิวหนึ่งทั้งเจนนี่และจีซูเพิ่งกำหนดกรอบการทำงานสำหรับเอเจนซี่ของตนเอง ในขณะที่พวกเขายังคงพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับ วาย จี Entertainment สำหรับกิจกรรมกลุ่มของ BLACKPINK เอเจนซี่ของพวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่การดำเนินงานและดำเนินกิจกรรมเดี่ยวของพวกเขา ขณะที่ วาย จี Entertainment แสดงความคิดเห็นต่อรายงานของนิวหนึ่งยังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับการต่อสัญญาและกิจกรรมในอนาคตของ BLACKPINK ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเจนนี่ จีซู และลิซ่าจะออกจาก วาย จี Entertainment และมีเพียงโรเซ่เท่านั้นที่ตัดสินใจต่อสัญญากับทางบริษัท ยังไงก็ตามคงต้องติดตามและรอดูกันต่อไปค่ะ